สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาพบกับคุณครูฟิล์มแล้วก็
คุณครูนุ่มนิ่มค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันคะ
หน่วยโรงเรียนของเราค่ะ
ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้
เราเรียนหน่วย
เราเรียนหน่วย
โรงเรียนของเรา
โรงเรียนของเรา
เรื่อง
เรื่อง
สถานที่ต่างๆในโรงเรียน
สถานที่ต่างๆในโรงเรียน
เอ๊ะ เด็กๆทราบกันหรือเปล่าว่ามีห้องอะไรกันบ้างนะในโรงเรียนของเรา
มีห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องครัวค่ะ
วันนี้นะคะครูฟิล์มกับคุณครูนุ่มนิ่มก็จะพาเด็กๆไปดูโรงเรียนสาธิตกันค่ะ ว่ามีห้องอะไรกันบ้าง ตั้งแต่ทางเข้าโรงเรียนเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง เปิดเข้ามาภาพที่หนึ่ง เด็กๆจะเห็นรูปอะไรคะ
รูปอาคารเรียนของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็คือรูปอาคารเรียนของเรานะคะเด็กๆ รูปอาคารเรียนของเราก็จะมีหลายสี เด็กๆสังเกตว่าจะมีหลายสีนะคะ นี่จะเป็นตึกเขาเรียกว่าตึกที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูภาพที่สองกัน นี่คือภาพอะไรคะ
ภาพประตูทางเข้าโรงเรียนค่ะ
อ่า นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าโรงเรียน เด็กๆผู้ปกครองก็จะมาส่งเด็กๆตรงหน้าประตูทางเข้าแล้วเด็กๆก็จะต้องเดินเข้ามาในตัวโรงเรียนนะคะ ต่อไปภาพที่สามก็จะเป็นประตูอีกหนึ่งประตูที่จะเข้าไปก่อนที่จะถึงตัวโรงเรียนค่ะ เมื่อเดินเข้ามาแล้วเด็กๆก็จะเจอ
อ่างล้างมือค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็จะเจออ่างล้างมือก่อนที่จะเข้าโรงเรียน เด็กๆต้องล้างมือให้สะอาด กี่ขั้นตอนคะคุณครูนุ่มนิ่ม
เจ็ดขั้นตอนค่ะ
อ่า โอเคค่ะ เมื่อล้างมือเสร็จแล้ว เด็กๆก็จะเจอลานกว้าง ลานหน้าโรงเรียนนะคะ ลานกว้างใต้ถุนโรงเรียนของเรา ก็จะเป็นที่ อ่า เข้าแถว เข้าแถวหน้าเสาธงนะคะ ฝั่งอนุบาลของเราก็จะเข้าแถวหน้าเสาธงตรงลานตรงนี้เลย เหมือนเด็กๆเคารพธงชาติทุกวันเลยนะคะ เราก็จะเข้าแถวกันตรงนี้แหละ แล้วก็จะเจอภาพอะไรคะ
สนามเด็กเล่นค่ะ
อ่า สนามเด็กเล่น ใครเคยมาสนามเด็กเล่นเราบ้างคะ เคยมาหรือยังเอ่ย
เคยมาแล้วค่ะ
อ่า ต่อไป ภาพอะไรคะ
โรงอาหารค่ะ
เด็กๆอนุบาลนะคะก็จะรับประทานอาหารกันที่นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่รับประทานอาหารของเด็กๆ ต่อไป ก็จะเจอห้อง
ห้องธุระการค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องธุรการนะคะเด็กๆ อ่าต่อไป
เป็นชั้นวางรองเท้าของอนุบาลหนึ่งทับสามค่ะ
ค่ะ ชั้นวางรองเท้าก็จะ เรียงกันเป็นแถวเลยนะคะ แล้วก็จะมีป้ายเขียนไว้ว่าเป็นชั้นอนุบาลหนึ่งทับสามบริบาลอนุบาลหนึ่งทับสอง หนึ่งทับหนึ่ง อ่าไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไป
ต่อไปเป็นทางเข้าชั้นเรียนค่ะ
ทางเข้าชั้นเรียน ห้องเรียนของเราจะเดินไปสุดท้ายเลยนะคะ สุดท้ายห้องก็จะเป็นห้องเรียนของเราค่ะ ห้องอนุบาลหนึ่งทับสามนี่ก็คือ อ่านี่ก็คือห้อง
อนุบาล
อนุบาลหนึ่งทับสามค่ะ หน้าห้องเรียนของเราก็จะมีโต๊ะ วางไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีเจลล้างมือไว้ให้เด็กๆกดล้างมือก่อนเข้าห้องเรียนค่ะ นี่อะไรคะ
จะเป็นข้างในห้องค่ะ
ข้างในห้องของเราเด็กๆสังเกตดูว่าหน้าห้องของเราจะมีอะไรบ้างคะ
จะมีตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูก แล้วก็ตัว A ถึง Z ค่ะ
นี่นะคะก็จะติดไว้ให้เด็กๆไว้ท่อง ทุกเช้านะคะก็จะได้ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วก็ A ถึง Z นะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้จำได้ด้วย ต่อไปค่ะ
ต่อไปเป็นชั้นของเล่นค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นโซนของเล่นนะคะ โซนของเล่นของเรา แล้วก็จะมี อะไรอีกคะ
ชั้นวางกระเป๋าค่ะ
อ่าชั้นวางกระเป๋า คุณครูก็จะติดสัญลักษณ์ไว้ให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ต่อไปคืออะไรคะ
เป็นห้องน้ำผู้ชายค่ะ
ห้องน้ำผู้ชายเด็กๆจะสังเกตว่าตาเขา จะเป็นกลมๆไม่มีขนตาไม่มีอะไรเลย แล้วก็เป็นพื้นสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Yellow ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นประตูสี
ฟ้าค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Blue ค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไปห้องน้ำนี่คือห้องน้ำอะไรคะ ห้องน้ำของ
ห้องน้ำของผู้หญิงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ห้องน้ำของผู้หญิงก็จะมีตาแล้วก็มีขนตาออกมายาวๆด้วยนะคะ ประตูห้องน้ำของผู้หญิงจะเป็นประตูสี
สีชมพูค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สีชมพูภาษาอังกฤษเรียกว่า
พิงค์ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ เก่งมากค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรกันบ้างคะ
ได้รู้จักสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนของเราค่ะ
อย่างเช่น
ห้องน้ำ ห้องเรียนของเรา แล้วก็ชั้นวางรองเท้าค่ะ
อ่ เก่งมากค่ะสำหรับวันนี้ครูฟิล์มกับครูคุณครูนุ่มนิ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันด้วยนะคะ
Whenever you have to.